อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิถีรอมฎอนช่วง Halal Highlight ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่าน ไปพบกับงานศิลปะผ้าบาติกที่ paint ลายมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครกันที่ฟาร์มเอาท์เลทปัตตานีคาเฟ่แอนด์เซเวเนียค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านเพื่อทำความรู้จักกันเลยค่ะ
เขาจะเรียกว่าผ้าบาติกค่ะ ซึ่งมาในร้านปุ๊บนะคะที่นี่เนี่ยมาแล้วได้ความรู้แน่นอนนะคะ เพราะว่าที่นี่เราจะมีการ ทำผ้าบาติกทุกวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าบาติกที่เราลงสีเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ค่ะ
อันนี้ลายอะไรอะคะ
เป็นลายใหม่ล่าสุดเป็นลายกระเบื้องโบราณนะคะ
กระเบื้องโบราณเหมือนกันใช่ไหมคะ เราสามารถ
มาแต้มได้ค่ะ ช่วงระหว่างที่ที่น้องๆกำลังเพ้นผ้าแต้มสีค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถมาแต้มได้
อ๋อสามารถมาลองแต้มลองทำเป็นลายที่เราอยากทำได้ก็เป็นเอกลักษณ์ของนี้นะคะโอ้สวยมากเลยค่ะ มันจะใช้ระยะเวลา กี่วันหรือกี่ชั่วโมงคะในการที่จะทำให้ผ้าผืนหนึ่งเสร็จ
อันนี้นะคะก่อนอื่นเราก็ต้องมาพิมพ์ลายแบบนี้ก่อนนะคะ
อ๋อต้องพิมพ์ลายแบบนี้ก่อน
พิมพ์ลายแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็มากึ่งเฟรมแล้วก็ลงสีอะค่ะ
อ๋อ
วันหนึ่งก็ได้ประมาณสี่ผืนนะคะ
อ๋อ ในการลงลายเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหมคะในการกว่าจะสีจะแห้งหรือยังไง
ถ้าถ้าลงเทียนนะคะก็ประมาณหนึ่งผืนก็ครึ่งชั่วโมงอะ
อือฮึ ครึ่งชั่วโมงในการลงค่ะ แล้วก็มาลงสีต่อประมาณ
ใช่ค่ะลง ลงสีต่อแล้วก็ต้องลงสีพื้นก่อนนะคะ
ถ้าลงสีพื้น
แล้วก็มาแต้มลายในช่องอะ
ระยะก็คือประมาณผืนหนึ่งนี่ก็สักประมาณสาม
ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะค่ะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแต่ลวดลายแล้วก็สีที่ลงนะคะ
ใช่ ใช่
สีที่ใช้เป็นสี
อันนี้จะเป็นสีเคมีอะค่ะ
เป็นสีเคมีแล้วก็ใช้ใช้อันนี้เป็นเทียน
เป็นเทียนนะคะแล้วก็ใช้พู่กันในการแต้มค่ะ
เห็นว่าที่นี่นอกจากใช้เทียนแล้วค่ะยังใช้กากมะพร้าว
ใช่ค่ะเป็นงานถัดไปตรงนี้เลยค่ะ
มาค่ะชมกันเลย อืมโอ้
อันนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นงานนวัตกรรมใหม่ของกลุ่มนะคะ
อืม
โดยการใช้กาบมะพร้าวอันนี้ค่ะ ในการปาดสี
แต้มสีลงในผ้า
ใช่ค่ะเป็นลวดลายที่สวยงามและก็เหมาะสำหรับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ใช่ใช่ใช่เป็นลายที่เป็นลายแบบเป็นลายวัย
ใช่ค่ะ วัยรุ่นสวมใส่ค่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าผ้าบาติกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มข้าราชการกลุ่มทำงานใส่ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เลยอยากได้แบบแนววัยรุ่นที่สามารถ
สามารถเจาะกลุ่มวัยรุ่นเราเนี่ยค่ะสีที่ใช้นี่เป็นสีเคมีหรือว่าสีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ อ่าจะมีบางสีก็จะเป็นสีธรรมชาติอะค่ะ
เช่นสีอะไรเนี่ยลองแนะ
บางผืนนะคะผืนที่เราทำอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีเคมีอะค่ะ
เป็นสีเคมีล้วนเลยแสดง ทางร้านนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้เพ้นท์แบบนี้ด้วย
มีมีค่ะ
สามารถเข้ามาในช่วงไหนได้บ้างคะถ้าเกิดสมมติเราอยากเพ้นท์เป็นผ้าของตัวเอง
อ่า มาได้ตลอดนะคะ เวลาที่นี่อะจะเปิดทำการแปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
มาได้ตลอดเลยนะคะสามารถเพ้นท์ได้โอ้ยสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สีหวาน
ถ้าถ้าถ้าผืนหนึ่งนี้ราคาเท่าไหร่อะคะถ้าสมมติเราต้องการเพ้นท์ในแบบของเราเอง
อ่าแต่ถ้าขายจริงๆนะคะที่ร้านขายเก้าร้อยเก้าสิบอะค่ะ
อ๋อมีโปรโมชั่นหรือเปล่าคะ <laughs> ได้ได้นะคะแนะนำมานะคะโอ้สวยมากเลยค่ะค่ะ
ค่ะทางกลุ่มเรานั่นก็คือนวัตกรรมใหม่นั่นก็คือความพิเศษจากคนอื่นอ่ะเขาใช้แปรงจากกะจากแปรงใช่ไหมคะแต่ของเราอ่ะเราใช้กาบมะพร้าวที่เหลือใช้อยู่ในชุมชนนะคะมาเป็นนวัตกรรมใหม่ในการปาดสีแล้วก็สีบางอ่าอย่างเช่นโทนน้ำตาลเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีจากกาบมะพร้าวอะค่ะมะพร้าวหลังจากที่เราทำแกงที่เราขายอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อใช่ไหมคะดาก็เลยเกิดเป็นไอเดียก็คือลองเอากาบมะพร้าวมาต้มเป็นสีอะค่ะ แล้วก็มาสกัดสีเป็นสีย้อมธรรมชาติแล้วก็เปลือกกาบมะพร้าวที่เหลือใช้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงดาก็เลยลองคิดแล้วก็ลองมาสร้างมาสร้าง texture บนเนื้อผ้าค่ะ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ที่แปลกตาแล้วก็เห็นแล้วแบบสามารถแบบ ใส่แบบแนววัยรุ่นก็ใส่ได้อะค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ในร้านบาราโฮมกันแล้วนะคะให้คุณฟาริดาแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะชื่อฟาริดาก้านรงค์นะคะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจบารหมบาซ่าค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าร้านบาราโฮมเนี่ยจุดเริ่มต้นเป็นยังไงคะ
จุดเริ่มต้นนะคะก็คือชุมชนของเราอะค่ะเป็นชุมชนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในด้านการท่องเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็กลุ่มฟาริดาก็เล็งเห็นว่าที่นี่เนี่ยเรามีทุนทางประวัติศาสตร์มากมายที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้อะค่ะ ก็เลยก่อตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจบารหมบาซ่าค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าทางร้านบาราโฮมพลาซ่าเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ทางร้านบารหมบาซ่านะคะซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะคะก็คือทำการท่องเที่ยวชุมชนจะมีอาหารพื้นถิ่นแล้วก็จะมีผ้าบาติกซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของที่นี่อะค่ะแล้วก็ยังมีซึ่ง signature ของตอนนี้ที่ดังอยู่ใน ใน TikTok ตรงนี้ก็คืออ่าทานอาหารบนเรือมื้อดินเนอร์ค่ะ
อา ค่ะอาอยากจะขอขอเจาะไปที่ผ้าบาติกค่ะผ้าบาติกของร้านเนี่ยแตกต่างจากร้านอื่นยังไงคะ
อ่าผ้าบาติกของร้านนะคะอัตลักษณ์เด่นของเราเลยว่าถ้าใครรู้จักบาราโหมแล้วเขาจะนึกถึงลายกระเบื้องเครื่องถ้วยชามโบราณเพราะว่าโทนน้ำเงินขาวอะค่ะแรกๆที่เราสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็มาจากลายที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนก็คือลายเศษกระเบื้องเครื่องถ้วยชามโบราณนะคะเพราะว่าในชุมชนเนี่ยในสมัยก่อนเปรียบเสมือนว่าเป็นตลาดในการขนส่งสินค้านานาชาติจะมีชาวจีนชาวอาหรับมาทำการค้าขายอะค่ะแล้วก็ดาก็ได้ได้นำทุนทางประวัติศาสตร์ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อะฮะ
มามาเป็นลวดลายที่เป็นอัตลักษณ์ซึ่งมีหนึ่งเดียวในจังหวัดปัตตานีเลยค่ะ และก็ได้ส่งเสริมเกี่ยวกับงานใหม่ๆอะค่ะ
ค่ะ
โดยใช้จากกาบมะพร้าวในการปาดสีอะค่ะ
อ่าใช้กาบมะพร้าวในการปะสีแล้วก็ใช้ลวดลายจากกระเบื้องสมัยโบราณนะคะในการเพ้นท์ผ้าลงในผ้าบาติกนะคะเป็นเอกลักษณ์ค่ะนอกจากผ้าบาติกนะคะในร้านยังมีอ่าสินค้าอย่างอื่นอีกไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่านอกจากผ้าบาติกนะคะในร้านนะคะตอนนี้ก็คือที่นี่อะค่ะดามีแผนก็คืออ่าเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนอื่นๆนะคะโดยการมาฝากขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นชุมชนไหนๆก็สามารถมาฝากขายสินค้าที่นี่ได้อะค่ะก็คือนอกจากจะมีผ้าบาติกแล้วยังมีของ souvenir มีกระเป๋ามีมีกระเป๋ามีแบบของ souvenir เล็กๆจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้าที่มาท่องเที่ยวในปัตตานีอะค่ะ
ค่ะอ่ามีจำพวกเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าที่สามารถใช้ตัดเป็นชุดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อ่าถ้าผ้าเป็นตัดชุดเนี่ยก็จะเป็นงานผ้าบาติก
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะซื้อผ้าที่นี่แล้วก็สั่งตัดที่นี่ค่ะเพราะว่าเรามีช่างอ่ามีช่างใช่ค่ะ
โดยเฉพาะ โดย
แล้วก็ที่นี่ถ้าแบบลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าถ้าจะเป็นลูกค้าต่างชาติหรือว่าลูกค้าอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแบบอยากได้สินค้าที่พร้อมสวมพร้อมใส่อะค่ะก็จะเป็นแนวผ้าบันคอผ้าฮิญาบแล้วก็เสื้อที่เป็นอัตลักษณ์ปัตตานีอะค่ะก็คือเหมือนกางเกงช้างแต่ว่าของเราเป็นกางเกงอัตลักษณ์ปัตตานีอะ
อา ก็เป็นก็คือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดปัตตานีนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะนอกจากที่ฟาร์มเอาท์เลทเนี่ยยังมีของฝากแล้วยังเห็นว่ามีคาเฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอาทิเช่นอันนี้เลยค่ะอันนี้นะคะก็จะมีพวกกาแฟอะค่ะกาแฟสดแล้วก็ที่นี่นะคะยังเป็นกาแฟแบบคาเฟ่แบบขนมไทยอะค่ะ
อืมมีอะไรบ้างอะคะในในในเซต
อันนี้ก็จะเป็นวุ้นกะทิอะค่ะ
อาวุ้นกะทิ
แล้วก็เป็นเหมือนหม้อแกงอะค่ะแบบโบราณนะคะแล้วก็จะมีอะไรนะคะเขาเรียกทองหยิบ
เป็นหม้อแกง ทองทองหยิบ
ทองหยิบใช่ค่ะ
หยิบทองหยอดด้วยค่ะมีกี่เซตคะตอนนี้
อ่าวันนี้ก็จะมีเซตนี้อะค่ะแล้วก็บางวันก็จะเปลี่ยนนะคะแต่ว่าจะเป็นขนมไทยนะคะ
ก็ยังเป็นคงเป็นขนมไทย
เป็นคาเฟ่ขนมไทยอะค่ะ
อ๋อเป็นคาเฟขนมไทยนะคะโอเคค่ะค่ะเดี๋ยวอยากจะให้คุณฟาริดาค่ะฝากร้านแล้วก็ช่องทางการจำหน่ายสินค้าค่ะ
ได้ค่ะส่วนร้านที่นี่นะคะก็คือเราจะเป็นเหมือนกับว่า ฟาร์มเอาเลทปัตตานีคาเฟ่แอนด์ซูเวเนีย
ค่ะ
คาเฟ่ของเรานะคะ ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าเป็นคาเฟ่จำหน่ายของที่ระลึก แล้วก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็นจะเป็นการ paint ร่ม paint หมวก แล้วก็เรียนรู้การทำผ้าบาติกอะค่ะที่นี่อะค่ะ
อ่า
ซึ่งร้านนะคะอยู่ในตัวเมืองปัตตานีค่ะ อยู่หน้าอาชีวะปัตตานีค่ะ ซึ่งท่านใดที่มาปัตตานีเนี่ยต้องแวะที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่เนี่ยมีสินค้ามากมายเกี่ยวกับจังหวัดปัตตานีจำหน่ายอะค่ะ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะคะอ่าช่องทาง
ใช่ค่ะ
TikTok Facebook เนี่ยช่วยแนะนำ
นะช่องทางในการจำหน่ายนะคะ สามารถดูในเพจบาราโหมบาซ่าหรือไม่ก็ TikTok ก็ได้อะค่ะ
เป็นเพจเป็นชื่อบาราโหมบาซ่าเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะต้องขอขอบคุณคุณฟาริดามากๆเลยนะคะที่วันนี้มาเล่าถึงความเป็นมาของร้านบาราโหมให้ฟังค่ะและหากท่านผู้ชมท่านใดค่ะอยากจะซื้อของฝากและผ้าบาติกนะคะสามารถแวะเข้ามาได้ที่ฟาร์มเอาท์เลทปัตตานีคาเฟ่แอนด์ซูเวเนียนะคะและวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกับวิถีรอมฎอนตอนต่อไปค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไปในช่วง Halal Insight ค่ะวันนี้เราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าอาหาร plant based เนี่ยเราสามารถทานได้หรือเปล่าค่ะ
ใช่แล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสลงไปที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็จะได้เลือกซื้อผ้าบาติกที่มีจำหน่าย ซึ่งเป็นสินค้าท้องถิ่นและน่าสนใจมากครับ
คุณผู้ชมคะจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
บ่อยครั้งที่ผู้ถือศีลอดไม่ได้รับผลตอบแทนจากการถือศีลอดของเขา นอกเสียจากความหิว เพราะไม่รักษามารยาทในการถือศีลอด และบ่อยครั้งที่ผู้ยืนละหมาดในเวลากลางคืน ไม่ได้รับผลตอบแทนจากการยืนละหมาดของเขา นอกเสียจากการอดนอน รายงานโดย อิบนุมายะฮ์
รายการวิถีรอมฎอนปีที่สิบเอ็ดนะคะยังคงออกอากาศต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนรอมฎอนค่ะตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้คุณผู้ชมตื่นมาทานข้าวสดแล้วอย่าลืมเปิดช่องห้ารับชมรายการของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้นะครับรายการก็หมดเวลาลงแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมครับ เราสองคนขอตัวลาไปก่อน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ